ครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของการทำ fish tank นะการทำถัง ในการเลี้ยงปลาครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำเสนอการทำเป็นตอนๆไปนะครับตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่าละเอียดมากนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจที่จะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็นำไปปรับปรุงให้เข้ากับพื้นที่และการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าเราทำถังในการเลี้ยงปลาหรือบ่อเลี้ยงปลา อย่างไรครับ ครับตอนนี้บรรยากาศที่เห็นอยู่นะครับก็คือ ถังในการเลี้ยงปลานะครับเราทำถังเลี้ยงปลา อยู่ในสวนยางครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ย ก็แวดล้อมไปด้วยสวนยาง แล้วก็อยู่บนเนินเขาครับ บนเนินเขา ก็ถามว่า ชันไหมก็ชันในระดับหนึ่งนะครับ เราจึงไม่สามารถที่จะขุดเป็นสระน้ำหรือว่าขุดดินลงเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้นะครับ เราเลยตั้งใจที่จะทำการเลี้ยงปลา บนพื้นที่ ที่เป็นภูเขาโดยใช้เป็นถังหรือเราเรียกว่ากระชังบกก็ได้ครับนี่คือลักษณะของตัว ที่เราเห็นนะครับ นะเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการทำอย่างไรครับขั้นแรกเลยเราก็ ทำการขุดดินนะครับเพราะว่า เราวางพื้นที่ฟาร์มไว้บนภูเขานะครับเพราะนั้นเราเลยต้องทำการปรับเพราะนั้นทีแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาเป็นรถ แมคโครขนาดเล็กแต่ว่า ดูแล้วมันทำยากนะครับเราก็เลยใช้ในการขุดมือครับในการแต่งนะครับ ก็เราทำเนี่ยขนาดพื้นที่ก็ ตัวถังน้ำบ่อเลี้ยงปลาเองเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตรนะครับแต่ว่าตอนนี้เราทำตัวฐานก่อนตัวฐานเนี่ยเราทำ 3.4 เมตรครับเพราะนั้นเราก็จะขุดดินนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับ เราขุดดินแล้วก็วางคานนะเราวางคาน3ตัวนะครับทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราไปดูคานครับ ว่าเป็นอย่างไรสำหรับในเรื่องของการจับระดับอะไรพวกนี้นะครับคิดว่าทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็น่าจะทำเป็นนะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ นี่คือตัวเหล็กคานนะครับเราก็ใช้เหล็ก น่าจะเป็นเหล็ก3หุ่นนะครับ แล้วก็ตัวปลอกก็ เป็นเหล็ก2หุ่นนะครับ ขนาดก็20 เซน นะครับขนาด20 เซนนะครับอันนี้เราก็ทำการวางคานก่อน เทคานเสร็จเราถึงจะเทพื้นนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ส่วนผสมปูนทรายหรือหินอันนี้เราก็ สามารถที่จะใช้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับบนพื้นที่ที่เป็นภูเขาอย่างนี้ ไม่สามารถสั่งที่เป็น C-Pack มาได้เนาะ เพราะนั้นเราก็เลยต้องใช้ตัวผสมนี่นะครับ ก็ปูน1ลูก นะครับ ผสมเทกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จครับ จากการสอบถามเบื้องต้นนะครับ คาน 3.4 คูณ 3.4 นะครับ มีคานรอบ นะมีคานรอบแล้วก็มีคานที่อยู่ตรงกลาง อีก1อันนะครับ ก็ใช้ปูนประมาณ 4-5 กระสอบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ นะครับ มีความลาดเอียงขนาดไหนนะครับ นอกจากที่เราจะทำการ เทคานแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของสะดือบ่อครับ นี่คือสะดือบ่อเนาะ อันนี้สะดือบ่อเราใช้2นิ้วนะท่อขนาด2นิ้ว แล้วก็มีท่อน้ำล้นด้วย ท่อน้ำล้นด้วยก็ขนาด1นิ้วนะครับ แล้วก็ ท่อน้ำก็ออกไปทางนู้นนะครับ อันนี้คือคร่าวๆเนาะเพราะนั้นภาพรวม ก็พวกเราที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์เนาะประยุกต์ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับตรงนี้เราไม่มีแบบเนาะเราก็ใช้ดินนี่แหละครับ เป็นแบบได้เลยนะครับ นี่คือคานที่อยู่ตรงกลางเนาะ นะครับคานที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ภาพรวมเนาะภาพรวมของการทำ เบื้องต้นนะครับภาพรวมนะครับ ดูภาพมุมกว้างอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูภาพมุมกว้างเนาะ เดี๋ยวตอน เทพื้น ขัดมัน แล้วก็วางตัว ไวเมดต่างๆเดี๋ยวจะถ่ายทำในตอนถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะทำกันอย่างไรจนกระทั่งเสร็จนะครับก็ประมาณสัก 5-6 ตอนคาลักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูลเจอกันคลิปหน้าสำหรับการทำถังในการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ